สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นตอนพิเศษนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำ Composition ใน After Effect เข้าไปใช้กับ Premiere Pro โดยตรงเลย โดยไม่ต้อง Render ออกไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วมันจะมีประโยชน์กว่ากันแค่ไหน หลังจากที่เราได้เรียนรู้เบสิกของทั้ง 2 ตัวมาแล้วนะครับ ของทั้ง After Effect แล้วก็ Premiere Pro เนี่ยมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอจะใช้งานกันเป็นบ้าง มันก็ต้องมีการ Render แล้วก็เอาไปใช้งานกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ ปกติแล้วเราก็ต้องทำการ Render จาก After Effect เนี่ยออกไปเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานใน Premiere แบบนี้ใช่ไหมอ่ะมาที่ Premiere นะครับ แล้วก็ Import เข้ามา ไฟล์อยู่ในตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวที่เรา Render ไว้ เป็นไฟล์ MOV นะครับ แล้วก็ต้องเอาเข้ามา แล้วก็นำมันไปใช้งาน โอเค สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นไฟล์วิดีโอตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ แบบนี้เนาะ ที่เรา Render จาก After Effect มาแล้วก็ Import เข้าสู่ Premiere ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอ บ่อยครั้งนะครับที่เราทำการ Render มาแล้วเนี่ย แล้วเมื่อนำมาใช้งานเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นว่าอ่ะตรงนั้นก็ผิด ตรงนี้ก็ผิด ตรงนั้นก็พลาด ตรงนี้ก็ไม่เหมาะ ใช่ไหม หรือบางทีลูกค้าไม่พอใจขอเปลี่ยนสีตัวหนังสือซะหน่อยอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำการกลับไปที่ After Effect นะครับ แก้งานจาก After Effect เสร็จแล้วก็ทำการ Render มาใหม่ แล้วก็เอามาใช้ใหม่ใน Premiere ซึ่งมันก็จะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างวุ่นวายเนาะ เสียเวลาในการ Render ซ้ำไปซ้ำมาอีก บางไฟล์นี่ Render นานพอสมควรก็ใช้เวลาอยู่นะครับ ครั้งนี้เราก็เลยจะมาทำการเปลี่ยนแปลงวิธีกันนิดหน่อยนะ ก็คือ เมื่อเราทำงานจาก After เสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำการ import ไฟล์ composition ที่เราทำงานเนี่ยเข้ามาใช้งานใน Premiere โดยตรงเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องผ่านการ Render นะอ่ะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ใน After Effect นะครับผมได้แบ่งเอาไว้ก็คือ comp 1ใช่ไหม comp 1เป็นตัวนี้ตัวสำเร็จนะครับ ส่วน comp 2ก็คือตัวนี้ตัวที่เราไม่ได้ใช้งานนะ ผมมีไว้ 2 ตัวนะครับชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับ ชื่อ render.aep นะของผมชื่อนี้นะครับ render.aep ตัวเดิมที่เราเคยทำไปครั้งที่แล้วนั่นแหละ โอเคคราวนี้ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเซฟโปรเจกต์เก็บไว้นะ ก็คือเซฟเอาไว้ผมเซฟก่อน ไฟล์เซฟเซฟก่อน เซฟก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ Premiere โอเค ตัวนี้เป็นวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งก่อนนะ จากนั้นนะครับให้เราทำการ import ตามปกติแหละครับใน Premiere ก็คือจะเป็นไฟล์ จะไปที่ไฟล์ import ก็ได้ ใช่ไหม ไฟล์ import ก็ได้ คลิกขวาที่ Project นะครับ แล้วก็ new แล้วก็ import ก็ได้ หรือจะดับเบิลคลิกที่ พื้นที่ว่างๆตัว Project เพื่อเรียก import ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับไปหาไฟล์ After Effect ที่เราทำเก็บเอาไว้เนี่ยอยู่ตรงไหน ของผมอยู่ในตัวนี้ AE Project ก็คือตัวนี้นะฮะ render.aep ไฟล์ Project ของ After Effect นะครับ เลือกมันเอาไว้แล้วก็ import เลย รอสักแป๊บนะครับ รอจนกระทั่งมันขึ้น composition ทั้งหมดนะครับใน After Effect ที่เราทำเอาไว้เนี่ยขึ้นมานะฮะ เมื่อทุกอย่างมันขึ้นมาหมดแล้วนะครับ Composition ที่เราจะเลือกก็คือ Composition ที่เราทำสำเร็จแล้วนั่นเอง ในที่นี้ของผมคือ com 1ใช่ไหมฮะ เนาะ com 1นะ ให้เลือก com 1นะครับเอาไว้ จากนั้นกดโอเค มันก็จะทำการ import composition นะครับของ After Effect เข้ามานะสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับ ดึงมาใช้งานได้เลยเนาะดึงมาวางไว้ที่ sequence ของเรา วางเอาไว้ โอเคนะครับ มาลองดูกัน สิ่งที่เราได้มานะครับ ก็จะเหมือนกับสิ่งที่เราทำใน After Effect นั่นแหละ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ตัวงานเนี่ยมานะครับ โดยที่เราไม่ต้อง render เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา สังเกตดูนะครับ ที่ตรงโปรเจกต์ ตัวที่เรา render มาจาก After มันจะเป็น แบบนี้นะครับ ชื่อไฟล์ใช่ไหม .mov แต่ตรงนี้นะครับเรา import composition เข้ามา มันจะเป็น composition นะครับ แล้วก็ ชื่อของ ไฟล์ After ชื่อของ project After นะครับ ตัวนี้ เรานำมาใช้แล้ว เรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับเมื่อมันต้องเกิดการแก้ไข อย่างเช่นผมจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือแล้วกัน นะครับ เปลี่ยนสีตัวหนังสือแล้วกัน วิธีการแก้ก็ไม่ยากครับ เราก็แค่กลับไปที่ After Effect ที่เราทำเอาไว้ ใช่ไหม เปิดไฟล์ของมันขึ้นมานะครับ จากนั้นเราต้องการแก้สี เราก็แก้เลย นะแก้สีกัน จะแก้แบบไหนก็ได้นะครับ ผมจะเปลี่ยนสีออกมาให้มันเป็นสี สีแดงแล้วกัน แบบนี้เลย แดงๆแบบนี้เห็นชัดดี นะครับ ตอนนี้ ใน After Effect ของผมนั้นถูกแก้เป็นสีแดงแล้วนะครับ แบบนี้นะ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราแก้ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็ให้เราเซฟไฟล์นะครับ เซฟไฟล์ after 1 ครั้ง ไฟล์เซฟหรือจะ Ctrl S ก็ได้นะครับ Command S ก็ได้ เซฟเลย เอาละเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นกลับไปที่ Premiere ของเรากัน เราจะเห็นว่านะครับตัวหนังสือใน Premiere นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราแก้ใน After Effect นั่นแหละ ง่ายเนาะ เห็นไหมฮะ มันก็จะทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้น ไม่ต้องคอย Render ซ้ำไปซ้ำมาเมื่อมันผิดพลาด อยากจะแก้อะไรก็กลับไปแก้ใหม่ แก้เสร็จก็เซฟ แล้วก็กลับมาที่ Premiere นะครับ มันก็จะทำการปรับตัวไฟล์ที่เรานำเข้ามาเนี่ยให้เป็นไปอย่างต้นฉบับของมัน เท่านั้นเองเนาะ ก็จะเป็น trick เล็กๆนะครับสำหรับการใช้งานของทั้งสองตัวนี้คู่กัน เพื่อที่ว่าบางครั้งเราจะได้ประหยัดเวลาในการ Render มากขึ้นนะครับเพราะการ Render ซ้ำๆเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ มันเสียเวลามากนะคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ